สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมขอแนะนำร้าน Termcodegame นะครับ บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า สาม ปีสะดวกปลอดภัย การันตีจากช่อง NutsuruSama ร้าน Termcodegame เนี่ยรับเติม Apex Legends ด้วยนะครับ เติม coin เนี่ยลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย และนอกจาก Apex Legends เนี่ยก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ในใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ฮะ สวัสดีครับ หลายวันแล้วนะที่ไม่ได้มาเยี่ยม Apex มีอีเวนต์ Astral Anomaly Event มา แต่เหมือนมันจะไม่ได้จะมีแค่นั้นว่ะ วันนี้มันจะมีดราม่าเกี่ยวกับ Movement หรืออะไรสักอย่างนี่แหละเต็ม Twitter เลยผมก็แบบหึอะไรกันวะ แบบมีแต่คนแบบสาบส่งอะตอนเนี้ย แล้วก็มันเพิ่ง update เนาะ เรามาดูยอดผู้เล่นกันไหม เรามาดูยอดผู้เล่นกันไหมว่า Apex ตอนนี้เท่าไหร่เจ็ดหมื่นหกคือ Apex อะสถานการณ์เกมมัน อืมผมก็แอบแอบหนีไม่แอบหรอกผมหนีไปเล่นเกมอื่นมาสักพักละเพราะว่าแบบเออเกมมันเกมมันไม่ค่อยโอเคอะตอนนี้ไม่รู้ว่าเราเล่นมานานแล้วด้วยแหละ คุณกี่ซีซั่นอะยี่สิบสามซีซั่นแล้วอะเอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปดูในเกมเราไปดูของหน้าเพจ Astral Anomaly กันกันดีกว่า ที่เป็น update ในเว็บไซต์เนาะในเว็บไซต์มันก็จะมี trailer trailer เดี๋ยวผมจะ skip ไปก่อนเนาะเพราะว่าสามารถไปดูกันเองได้ ออกคลิปเป็นแป๊บเดียวเอง อ่ะ คลิปมาสามสิบแปดวิ ด้วยความที่คลิปมัน สามสิบแปด วิก็ดูหน่อยแล้วกันเนาะ
Don't be afraid. This will only haunt you.
แล้วก็ตอนเข้าเกมอ่ะ มันมี trailer ใหม่มาเว้ย เกี่ยวกับ Rift อ่ะ เกี่ยวกับไอ้ที่มันเป็นรอยแตกบนท้องฟ้าอะเออสำหรับคนที่เข้าเกมช่วงนี้ก็น่าจะเจอ มี Lunch Royale Limited Time Mode Old School Weapon Legend ก็คือแบบ King Can World แปด Olympus map เก่าอะแหละใช่ไหมอ่ามันเป็น map เก่าครับ ก็คือ map map ก่อนโดนระเบิดอ่ะ อืมเราไป test กันดีกว่าใน Firing Range นี่ไง มี Lunch Royale Lunch Royale ก็คือ อ่า ตัวละครเนี่ยจะล็อกมีแค่ไม่มีแค่ไม่กี่ตัว แล้วก็เป็นเวอร์ชันเก่า ไม่มีคลาส หาของเอง ปืนเก่าๆ มีแค่แปดตัวละคร balance เลยอะไรเอ่ย ไม่มี heat shield ไม่มี jump tower ไอ้บอลลูนพกพา แล้วก็หาห้องต่อทันทีไม่ได้ background แบบเก่าๆ อืม โอเค Milestone Event Item เฮ้ย แต่ปืนสวยนะ รอบนี้ skin สวยครับ สวยไหมวะ เออก็ไม่แย่ ก็ใช้คำว่าไม่แย่แล้วกัน โอเค พวก skin เดี๋ยวเราค่อยดู ขอดู balance ก่อนวันนี้ขอข้ามไปตรง balance ครับ Balance Patch Update Care Package ตอนนี้ได้ Evo Point ทั้งตี้ ของทองก็จะเป็น Charge Rifle Prowler Nemesis จี เจ็ด แล้วก็ขา Ring Lethality Support ปั๊มไม่ได้คูณ สอง แล้วตอนอยู่ในวง โอเค Accelerate Weapon New Accelerator Stock on Nemesis จี เจ็ด แล้วก็ขาทำให้ได้รับ Evo จากการทำ damage มากขึ้น ulti เด้งตอนทำ damage อืม แล้วก็ ถ้ายิงน็อกจะได้ ulti charge สามสิบเปอร์เซ็นต์ Arc Star ถ้าโดนปักมันจะขึ้นข้อความเลยว่าโดนปัก Hop Up สามารถใช้ Hop Up เพิ่ม Hop Up เพิ่ม Hip Hop Up เพิ่ม Select Fire เข้ามาใส่ Prowler กับ Charge Rifle ได้ฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ดูในเกมเลยแล้วกัน Charge Rifle เพิ่มกระสุน Prowler น่าจะเป็นเหมือนเดิม Charge Rifle กับ Prowler เนาะเดี๋ยวมาดูเลย สวัสดีเจ้า Prowler Prowler เนี่ยน่าจะเป็น Full Auto หรือเปล่า อืม Full Auto โอ้ใส่ของแต่งได้เยอะมาก Prowler เลเซอร์กล้องท้ายปืน recoil เป็นไง อืมใช้ได้
Leveled up and got a new toy. What happens when you work hard?
แต่ความเก่งของมันผมมองว่า เอ๊ะ ปกติ burst มันแม่นกว่านี้นะ เรามาดู Charge Rifle กันดีกว่า Charge Rifle Full Auto ได้เหรอ เฮ้ย อ๋ออ๋อ อ๋อ อะไรวะเนี่ย แต่นัดละห้าสิบเองนะ น่าจะยิ่งไกลยิ่งแรงแน่เลย เอ้ยแต่แบบนี้ก็โอเค โอเคไหมวะ มันดูแอบแอบขี้โกงนะ ขอดู damage ไกลๆเจ็ดสิบสี่ ถ้าไกลๆอ่ะสามนัดตาย
Oh, I forgot to upgrade.
เว้ยแต่ยิงยากอยู่ นะ
Kids will give me so much crap if they found out.
อุ้ยกดยิงแบบ ยิงได้ด้วยนะแบบ คือเหมือนมันชาร์จเต็มเสร็จแล้ว มันยิงต่อได้เลยเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้กดค้างนะ ผมค่อยๆคลิก ก็ถือว่าออกแบบมาไม่แย่นะ ประเด็นคือมันชาร์จไวขึ้นด้วยด้วยป่ะเนี่ย
Ooh, a new upgrade.
ใช่มันกะ จังหวะ ได้แบบ
That means they
คือเราสามารถ
to level up.
กะจากซ้ายสุด ยิงขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อืม ตอนแรกกระสุนมีหกกระสุนมากสุดเก้าก็เจ็ดแปดเก้าเนาะ
Gotta select an upgrade.
ใกล้ๆ projectile ขนาดใหญ่ขึ้น projectile วิ่งไวขึ้น recoil ดีขึ้นโห อ่า damage max สุดที่สองร้อยเมตร กระสุนย้อยน้อยลง อ๋อ ถ้ายิง full auto damage มันจะลด แต่วิ่งไว เอ้ยแต่ว่ายิงไวขึ้น โอเค Mastiff Aim down sight blast pattern tightening reduce ก็คือกระสุนมันเกาะกลุ่มกันน้อยลง ก็คือโดน nerf ไปแหละ tightening reduce ไหน shotgun อยู่ไหนจ๊ะ Mastiff เออก็ทำได้ tap strafe เอ๊ะทำได้ไหมวะ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว อืม มันก็ทำได้อยู่นะ ก็ทำได้นี่ tap strafe
Great.
เอ๊ะแต่มันช้าๆปะผมไม่แน่ใจว่ามันไปยุ่งอะไรกับ movement หรือเปล่า อ่ะ Super Glide ก็ใช้ได้อยู่ ไม่ได้ออกนี่ ตอนแรกผมคิดว่ามันเอาออกเว้ย แต่ tap strafe แปลกๆว่ะ มันใช้ได้ แต่มัน ไม่
Without an upgrade, I'm only half the hero.
ไม่เหมือนเดิมอะวงเลี้ยวมันน้อยลงอะมันไม่ได้เลี้ยวได้แบบเหมือนเดิมอะมันไม่ได้ถึงกับขั้นเอาออก แต่มัน nerf ใช่ครับมัน nerf ถามว่ามัน nerf แบบเวอร์ ไหม
Oh, forgot to upgrade. <laughs> My kids would give me so much crap if they found out.
อืม อืม แบบตะเกียไม่ได้ อ่าแต่เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า เราไม่สามารถทำงี้ได้แล้วอะโอ้อ๋อโอเคครับ มันก็ได้อยู่ถ้าแบบ เออ มันมันฝืนธรรมชาติไม่ได้แล้วอ่ะ เหมือนมันเอาโมเมนตัมมาหักล้างทำให้เราไม่สามารถหักได้แบบเวอร์เวอร์คือ หนึ่งร้อยแปดสิบแบบเนี้ย ยากขึ้นมาก ถ้าคุณจะทำคุณต้อง smooth แบบ แบบเนี้ย คือต้องทำแบบ smooth คุณไม่สามารถทำแบบ แบบ แบบหักศอกได้อะคือ อ่ะ เอางี้ดีกว่า สมมติ ปกติ patch ที่แล้ว
Gotta select an upgrade.
อันนี้คือ feeling ของผมนะ patch ที่แล้วเราสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ ปึ๊กปักแบบนี้ได้ แต่ตอนนี้เราต้องทำอย่างนี้ มันไม่สามารถแบบปึ๊กปักแบบนี้ได้ แต่มันต้องแบบมันต้องวงกว้างๆหน่อยอะคือสมมุติว่า ถ้าอันนี้เป็นปึ๊บก่อนหน้านี้ถ้าเราเริ่มจากตรงนี้วิ่ง เราสามารถหักกลับมาอย่างนี้ได้เลย หรือว่าเราจะหักแบบกลับอย่างนี้ก็ได้ ตอนเนี้ยไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเหมือนแบบ ถ้าอยากเลี้ยวเหรอ คุณต้องไปตีวงหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ย ประมาณนี้ อันนี้คือ feeling นะ แล้วก็สำหรับไอ้เจ้ากำแพงเนี่ย คือถ้าเราเริ่มวิ่งจากตรงนี้ วิ่งต้อแตะต้อแตะแล้ว เด้งเข้ากำแพง tap strafe หนึ่งครั้ง เด้งออก แล้วคุณอยาก tap strafe กลับเข้าแบบหักศอกอะไม่ได้ มันต้องเป็นแบบเด้งเข้าเด้งออกแล้วเลี้ยวนิดนึงอะเออ คือเราไม่สามารถแบบ
Without an upgrade, I'm only half the hero.
กลับที่เดิม เนี่ยไม่ได้ อืม ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ได้แต่ยากอะคือ ถ้าเราวิ่งมาไวๆแล้วเราจะข้ามกำแพงเงี้ยไม่ได้ครับ เนี่ย มันแบบ อืม ปกตินี่คือเราจะสามารถเด้งกลับเข้ากำแพงได้เลยเงี้ย ตอนนี้ทำได้อยู่แต่ยากมากคือเราต้องแบบช้าเราอาจจะต้อง โอ้โห มันมีโอกาสพลาดสูงมาก ถ้าไม่อยากพลาด โอ้ถ้าไม่อยากพลาดหรอผมพยายามฝึกแบบคือไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้ ปีนกำแพงอ่ะมันเป็นสิ่งที่โกงอยู่นะจริงๆแล้วคือสมมติถ้าเป็นพูดตรงๆนะ controller ต้องปีนขึ้นถูกต้องไหม จังหวะปีนขึ้นนะโดนยิงได้ครับ แต่ ถ้าเป็นเมาส์คีย์บอร์ดเราสามารถพุ่งเข้าไปได้เลยปีนแป๊บเดียว อ่าผมได้แล้วครับผมผมว่าผมจับจังหวะได้ละ อ่าผมจับจังหวะได้ละผมได้ผมได้วิธีแก้ละคือ ต้องกด D เพิ่มครับ
Oh, forgot to upgrade.
ต้องกดปุ่ม D เพิ่ม
<laughs> My kids will give me so much crap if they found out.
คือ ไว้เดี๋ยวผมทำ guide tutorial ใหม่อีกทีนึงแล้วกัน แต่ถ้าพูดปากเปล่าตอนนี้ก็คือ tap strafe ออกกด A แล้วกด D ทันทีครับ tap strafe พร้อมกับ เอ ดี เราต้องอัปเกรด ถ้าเราไม่กด A กับ D ขึ้นกำแพงไม่ได้ครับมันมันจะหนืดมากคือแทนที่จะเป็น tap strafe W เราต้องทำ tap strafe D แทนครับ tap strafe แบบ ทำ scroll เมาส์ค้างคือเอ้ scroll เมาส์ขึ้นเป็นการทำ tap strafe ถูกต้องไหม scroll เมาส์ขึ้นแล้วกดทิศทางที่เราต้องการที่จะไปไปด้วยมันถึงจะขึ้นได้แบบนี้มันยังใช้ได้อยู่ครับ แต่พวกคุณต้องปรับตัวสำหรับสาย movement นะ เตรียมเลย <laughs> ทำได้อยู่ครับแต่ก็ต้อง warm up กันนิดหน่อย อาจจะมีการพลาดกันเกิดมากขึ้น มันพลาดได้ง่ายขึ้นอะ แต่ยังใช้ได้อยู่โอเคเรากลับมาที่เรื่อง
I really gotta choose an upgrade.
ปรับ nerf กันดีกว่าอันนี้คือ Mastiff แบบ hip fire โอเคอันนี้แบบเล็ง เอ๊ะ ถามจริง โอเค คือปกติอ่ะมันจะแคบลงมากเลยครับแต่ว่าอันเนี้ยแทบจะไม่แคบลงไปเลย <sighs> โอเค ซึ่งก็คือระยะนั้นอ่ะไม่ควรยิงละ แต่ระยะใกล้น่าจะไม่มีผลคือระยะหวังผล Mastiff ก็ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าระยะเนี้ยได้อยู่ แต่สักประมาณนี้ไม่ได้ละ damage มันจะหกสิบจากเต็มเต็มเก้าสิบ มันพลาดไปสองนัดเห็นไหม แต่ถ้าระยะใกล้ไม่มีผลครับมันยังเป็นปืนที่เก่งอยู่ อืมเรื่อง nerf ครั้งนี้ผมมองว่าอืมสมเหตุสมผล มันไม่ควรจะยิงไกล ได้
Without an upgrade, I'm only half the hero.
อันนี้ผมว่าโอเคอยู่ อันนี้ถือว่าผมเห็นด้วยยกปืนช้าลง ยกปืนช้าลงไว้นะ คือผมไม่แน่ใจว่ามันมีคนบ้ามาสับยิงหรือเปล่า patch ที่แล้ว มันก็เลย nerf มันจะมี
Watch out. New guy to max.
เป็นไปได้ อาจจะมีคนบ้าสับยิง Peacekeeper Choke Speed โชกไวขึ้น กระสุนวิ่งไวขึ้น แล้วก็ อาร์ อี ได้ buff ครับ เพราะว่ามันบอกว่า Akimbo อ่ะเก่งเกิน คนก็เลยไม่สนใจ อาร์ อี เลย ขอดูหน่อยสิ
Gotta select an upgrade.
อืม ก็ อาร์ อี อ่ะ <laughs> โอเค เรามาดู Peacekeeper กันดีกว่า ว้าว ฮะ <laughs> อะไรเนี่ย โอเค มันเร็วมากครับ มันเร็ว มันเร็วมาก มัน มันหดไวมาก ขอ ขอดูอีกอันหนึ่งสิ ขอดู Triple Take ไม่แน่ใจว่ามัน buff Triple Take ไหม คุณเดี๋ยวคุณดูนะ นี่คือ speed ของ Triple Take ตลกอ่ะ คือถ้ามันจะ buff อ่ะ มันต้อง buff ทั้งคู่เว้ย นี่อะไร buff อย่างเดียว คือใช่แหละ ถ้าเป็น พี เค ระยะประมาณ เอ่อ สัก ยี่สิบห้า เมตร อันเนี้ ยน่าจะเป็นระยะหวังผลได้
I forgot to upgrade. Kids will give me so much crap if they found out.
อ่ะ หกเจ็ด อ่ะ ประมาณนี้ได้ อันนี้น่าโดนเต็มตัวนะ อ่ะ อันนี้โดนเต็ม โดนหัวด้วย แต่คือ Triple Take มัน อืม ก็ได้แหละ เออ แต่ถ้า buff ช่วย buff ทั้งคู่ได้ไหม เอาล่ะ Alter ได้ buff ครับ พกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ โดยรวมผมมองว่าก็ดี ไม่แย่ แล้ว Legend ล่ะ Alter Void Nexus มาดูกัน Alter
I'm back. I guess that's what friends are for.
ulti ไม่มีหมดแล้วเหรอ cooldown ลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ ไม่มีเวลาหมด
Got a fallback set.
อ่า เพิ่มระยะเป็น สามร้อย เมตร สามร้อย เมตรนี่มันกว้างมากเลยนะ มันไกลกว่า Portal Wait อีกนะ โอเค แล้วก็เลเวลสาม เอา Eternal Nexus ซึ่งมันก็คือไม่มีวันหมดใช่ไหม เอาออก แล้วก็มี New Multi-Dimensional แล้วก็ Grant a second Void Nexus and both can exist at the same time มีวาร์ปสองที่ได้ โอเค
Choose an upgrade. I'm itching to use it.
ก็คือมีชาร์จได้ว่างั้น ไปไปไปดูกันสิ อืม โอเค มันหมายความว่ายังไง ถ้ามีสองอัน มันหมายความว่าเราสามารถไปกลับได้เรื่อยๆเหรอ โอเค ขอดูสิ
Taking a ride through the
แล้วเราใช้ได้ครั้งเดียวอยู่หรือเปล่า อืม แล้วก็ มันควรที่จะใช้ได้ครั้งเดียว ใช้ได้ครั้งเดียวครับ ต่อคน แล้วก็มีประตู ซึ่งก็โอเค ต่อไปก็ Horizon เนาะ ส่วน Outer เนี่ยผมมองว่า อืม ก็ดี
Back from a wee kip.
Horizon ปรับรูปร่างหน้าตานิดนึง แล้วก็เสียงดังขึ้นสำหรับลอย Horizon ดูสิ
I think we could all use a pick-me-up.
เสียงน่าจะชัดขึ้นเฉยๆแล้วมั้ง มันดูสว่างขึ้นด้วยปะ
Another soft landing.
Feeling เดิมๆ Black Market เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า ชาร์จก็คือลงมาใช้ได้เลย ว้าว โอ เค
I couldn't leave so many treasures behind. Shop's open for
แล้วไงต่อ Grief Protection คืออะไรวะ อ่า หยิบไกลๆ Remotely Pick Up แล้วก็หยิบแบนเนอร์ได้ ไม่เสีย Black Market ด้วยมันเก่งจังอะเปิดวอลได้โดยที่ไม่ต้องมีกุญแจ แล้วก็ขโมยของในวอลไม่ทำให้ Black Market พังแล้ว แต่ทำได้โดย Loba อย่างเดียว ก็คือ อืม น่าจะดึงได้สองอันเลยมั้งงั้น เพราะมันไม่ระเบิด เอาของจาก Explosive Hole ได้ใน King Canyon เนาะ แล้วก็ทำให้ Black Market ใช้ได้เลย ยาเล็กไม่เสีย Black Market usage ก็คือดึงยาเล็กฟรีของใน Trial Big Mouth
I need to choose an
แล้วก็ Caustic Lab ไม่โชว์ใน Black Market ก็คือขโมยของในไอ้ที่เหล่านี้ไม่ได้ โอเค Skill Q มี สองชาร์จ แล้วก็เสียงเบาลง แล้วก็ถ้าปา fail จะปาง่ายขึ้น โห Loba can A D S when unarmed ก็คือสามารถอ่าคลิกขวาได้นิดนึง เพื่อซูมดู โอเค To see the loot U I for item highlight
A thief is only as good as her tools.
อ๋ออย่างเช่นอัน นี้ก็
I should upgrade mine.
อ่า ก็เฮ้ย อะไรวะ อ่าคลิกขวาดู อ่า โอเค เข้าใจ เลเวลสอง High Value เอาออก เอา passive ออกหมดเลยนะ Shopping Spree Move to level สอง Rework to allow entire squad ก็คือถ้าเราอัพอันขวาเนี่ย เพื่อนดึงของได้มากขึ้น อ่าส่วน Wolf Claw Faster Tac Recovery and Speed Boost ก็คือ cooldown ลดลงเหรอ Gain Speed Boost and Faster Weapon after Teleport อ๋อ ก็คือวิ่งไวขึ้นแล้วก็ดึงดึงอาวุธไวขึ้น ตอนหลังจากป่า อ่ะลองสิ
I've chosen an upgrade.
สมมติว่าปึ๊บ
Skill is the best accessory.
ช็อป เออ ควักปืน แล้วก็วิ่งไว อ่า ได้ควักปืนกับวิ่งไว ต่อไปเลเวลสาม Tactical Upgrade เอาออกได้ Go Backpack ฮะ คืออยู่ๆก็ให้ Go Backpack กับทีมอะนะ แล้วก็ถ้า warp จะเด้งเลือด ห้าสิบ เด้งเกาะดิ แต่ถ้าโดน damage ก็หยุด heal เด้งเลือด เด้งเกาะ เด้งเกาะหลังจาก warp Loba เป็นสายไหนนะ support Loba เป็นสาย support ที่ heal เด้งเลือดสองสองอันอยู่แล้ว
Recharging my shields. I the most valuable one.
แล้วมันจะเอา
Activating jump drive.
เอ้ยมันยังไม่ได้อัพ
Ah, what a lovely new upgrade.
มัน ไหนดูดิ
Jump drive set.
จุ๊บ โอ้โห เด้งเกาะ แล้ววิ่งไว
Recharging shields.
และ โอ้โห Loba โอเค ผิวเกิน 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 Loba ผิวจัดนะครับตอนนี้ โอเค แล้วก็
Setting up
โอ้ใช้ไวโอ้ดึง โอ้โห
P twenty twenty here.
ไว มาก แล้วดึงเซลล์ได้เรื่อยๆ ดึงไซลิงได้เรื่อยๆ โอ้ยท้อเลยวะ ต่อยไม่แตกแล้วโดยเพื่อนนะ เออ ยิงทิ้งก็ไม่ได้ Mirage อะไรอะ Now you see me heal แล้วหายตัว โอ้ย support อีก แล้วเหรอ
I'm back. You miss me? Of course you did. Frag out!
โอ้อะไรอีกวะเนี่ยโอ โอเค โอเค
Recharging shields.
อุ้ย อุ้ยแป๊บนึงนะ third person อยู่ไหน
Giving my shield to recharge.
โอ้ Apex Legends เอ้ยอ๋อ มันมี cooldown มันมี cooldown
My shields are low. I should get them charged. Using a Phoenix kit.
อยู่กี่วิ ฮะ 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 อะไร อะไรเนี่ย Apex
And bam goes the boozle. Ha! Oh boy.
โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
I gotta get my shields charged. They're low. Upgrade time.
โอ้ย
If only they had a Mirage Quatra. Gonna use a Phoenix kit.
เอ้ยอะไรแม่งลอยๆวะน่าจะ bug สสเปรย์มั้งน่าจะสเปรย์ โอ้โห หายตัวจะโดนลบก็ต่อเมื่อ โดน damage ใช้ skill หรือว่ายกเลิก heal มี cooldown ห้าวิ หายตัวไวขึ้น หลังจากชุบ ได้ speed boost อีก โอเค โอเค อัปเกรดมีอะไรบ้าง Bamboozle เราสแกน อ๋อเปิดกล่องได้ สแกนวงได้ สแกนเสาได้
Better get an upgrade. In with the new and out with the
สแกน care package ได้
nothing, really, because it's an upgrade.
โอ้ย
Now that is an upgrade.
อืม โอเค Apex Legends เอาที่มึงสบายใจเลย อะไรวะเนี่ย ผ่าน grappling hook cooldown สามสิบวิเป๊ะ ก็คือไม่ว่าคุณจะ grapple ใกล้หรือไกลขนาดไหน ก็โดน nerf cooldown สามสิบวิอยู่ดี อ่าฮะ อ่ายังไงก็ cooldown สามสิบวิโอเค Reduce max cooldown and earn from ฮะ reduce โอเค ก็คือมอง care package แล้วได้ cooldown น้อยลง แล้วก็ได้ulti น้อยลงด้วย แล้วก็ลด damage เหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก ห้าสิบ ผมว่ามันถึกเกินไปไว้ก่อนนะเนี่ย โอเค มีแอนิเมชันใหม่ เอ้า ไหนอะอ๋อกด B แล้ว B hop ได้ไหม มันจะไม่ได้นะ เฮ้ย ได้ เฮ้ย ใช้ไวเลยนะ อ๋อใช้ได้ใช้ได้ กด B ชาร์จได้ โอเค หมดละสำหรับสายตัวละคร Lunch Royale มี Replicator <coughs> ครับ banner ได้ครับเกาะได้ อ่าปรับเรื่องความเร็วในการอันนี้วงได้ปืน ถ้ามีมีปืน เปิดกล่องมาได้ปืนเลย map จะเป็น King Canyon World แปด Olympus Storm Point
Got an upgrade waiting. Time to pull the trigger.
Broken Moon E District ก็คือทุก map แบบ original ว่างั้น โอเค Rift Relic ยังมีอยู่ ไอพวกปืน อ่า ยิงไททันอะไรเงี้ยนะ Boost Kit อืม ก็คือเป็นไอเทมใหม่ว่างั้น Over อ๋อ น่าจะอารมณ์ประมาณเหมือนล้อเลียน Titanfall นั่นเลย ก็คือ เอ ดี เอส กลางอากาศได้ อ๋อ อันนี้ อ๋อ อ๋ออ๋อ อันนี้คือ Boost Kit โอเค อ่ะ เข้าใจละ Relic Pulse Blade Throwing Knife ว้าว Sentinel ชาร์จตลอด Rampage Rampage ชาร์จตลอด อีว่าแต่มันแท็บ
What? Am I saving this upgrade for winter?
อ่า Devotion damage หมู่คือยิงตัวหนึ่งเกราะแตกอีกตัวหนึ่งก็จะโดน damage ด้วย โอเค Charge Rifle แบบเลเซอร์ แล้วก็ยังมี อี พี จี อยู่ โอเค rank กับห้องพับจะเป็น E-District Olympus แล้วก็ Verge โอเค rank ลดไอ้นี่ลดลดการใช้ในการขึ้นก็คือขึ้น rank ง่ายขึ้นนั่นแหละ Add a buffer to tap strafe นี่ไง โอเค ไอ้เรื่อง tap strafe เนี่ยที่ผมว่านะ มันขี้โกงอ่ะ คือไอ้พวกออกเตนหมุนเป็นลูกข่างอ่ะ น่าจะโดนเยอะ โอเค พวกแก้ bug ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ มี Caustic วางแก๊สบนแก๊สได้ละ มัน เออ มัน มันปรับคืนละ คือก่อนหน้านี้มันวางอย่างนี้ไม่ได้เว้ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอยู่ๆเขาก็แก้ แล้วเขาก็ อ๋อ จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ bug น่ะ โอเค นึกว่า nerf โอเค Quality of Life ถ้าชุบเรื่อยๆ จะได้ Evo Point น้อยลงมั้ง อันนี้ ถ้ากดฮิวไวๆมันจะเลือกใช้เซลแทน syringe อืม อันนี้ดี แล้วก็ปรับเสียงเพื่อนให้เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะ แล้วก็มีพวก Direct สิบสอง Support เอ เอ็ม ดี Anti Lag อืม โอเค เอาจริงเรื่อง Movement อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะขี้โกงเกินไปมั้ง อืม แต่ชาว Movement ก็ต้องทำใจนิดนึงครับ เพราะว่ามันยากขึ้นจริงๆ แต่ถามว่า tap strafe ใช้ได้อยู่ไหมคิดว่าขาหายไปข้างนึงแล้วกัน ประมาณนั้นครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้สำหรับการอ่าน patch note ในครั้งนี้ คือ patch note รอบเนี้ยไม่ยาวครับ แต่ว่าเรื่อง analyze และทำความเข้าใจอ่ะมันเยอะ แล้วก็แม่งปรับจิแบบ rework อะใช้คำว่า rework เลยก็ได้นะ ทั้ง Mirage กับ Loba เก่งมาก คือตอนแรกผมคิดว่ามันจะให้แสงคลาสอื่นด้วย แต่ patch เนี่ยเป็น patch ของ support จริงๆครับ คือมันตอนนี้มีคนเล่นแค่แต่ New Cat ใช่ไหมกับ Lifeline ตอนนี้มัน buff Loba กับ Mirage มา เหลือ Conduit กับ Gibby เนี่ยก็รอดูครับ คิดเห็นยังไงกับ patch นี้ก็คอมเมนต์กันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ไปดู skin กันต่อเลยดีกว่า มี skin ด้วยนี่หว่า เอาล่ะสำหรับ skin ในรอบนี้ฮะอะไรอ่ะนั่นมันลูกบอลกับดาบ โอเค เราไปดูอีเวนต์กันก่อน อีเวนต์อันแรกคือ Astral Anomaly Event ผมว่าเดี๋ยวมันเอาดาบ Buster Sword ของ Final กลับมาอีกแน่ๆเลย อ๋อ เป็น skin Dark Horizon เฉยๆนะ ไม่ใช่ skin แดง แล้วก็ได้ Exotic Shard ได้ skin พวกนี้ก็คือ skin สวยเฉยเลย อันนี้ Alter อ่า Alternator คือ skin ทองมีแค่ ห้า อันเองเหรอ เหมือนเป็นอีเวนต์ให้ crafting อะรอบเนี้ยไม่ค่อยน่ากดว่ะ มันแค่แบบดูสวยอะแต่มันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นโอเคแพงไหมเออแพงอยู่ มีกล่องแจก Challenge ได้กล่องนะ แล้วก็เป็น pass เนาะอืมก็ไม่ค่อยมีอะไรนี่หว่า มี skin เก่าๆ เดี๋ยวนะ มันเอามาขายเหรอ มันเอา Heirloom Horizon มันเอาแพ็คเก่ามาขายแบบไม่ลดราคา อย่างนี้เลยเหรอ โอโอเคไอ้ skin เวทนี่เท่นี่เป็น emote เนาะ อะไรอ่ะ อืม แพงด้วยนะ กล่องละพัน น่าจะสุ่มได้สองอันเนี้ย อันนี้เป็นกล่องกล่องประจำ season วะใช่เป็นกล่องประจำ season คือใครพลาดอันไหนไปก็มาซื้อพวกนี้ได้เผื่ออยากได้ skin มีอันไหนน่าโดนไหม ก็ไม่มีนะ อันนี้เป็นกล่อง starter ลดราคาเยอะ อืม ก็ skin Apex อะไม่พูดมากแล้วกัน skin Apex ครับ <laughs> โอเค ไม่ค่อยมีอะไรอ่า <laughs>